เรื่องเล่าเสาร์-อาทิตย์สนับสนุน
เรื่องเล่าเสาร์-อาทิตย์ 11:44 นาทีสัปดาห์ที่ผ่านมานำเสนอภาพวาฬบรูด้านะฮะที่เพชรบุรีซึ่งท่านผู้ชมก็สนใจกันเหลือเกินแต่เป็นภาพไกลหน่อย
ใช่ครับ
นะฮะล่าสุดเป็นความพยายามของทีม ฝูงบินครอบครัวข่าวก่อน
ใช่เอาไปดูภาพจากฝูงบินครอบครัวข่าวก่อนละกันนะครับ
อันนี้ภาพของใครฮะ
อันนี้เป็นภาพของพันตรีประจักษ์นะผมเดาว่านะครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นคุณภาสิทธิ์ไล่ไปหัวหน้าฝูงโตโต้กับนักบินทรงพลนะฮะ บินออกจากสนามบินหัวนักบินเหรอเนี่ย
นี่คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนว่าที่เห็นทางด้านซ้ายมือนั่นคือพี่โตโต้เขาบอกว่าเวลาจะไปบินดูฝูงวาฬบรูด้าเนี่ยหายาก คือวาฬเนี่ยหายากแล้วเวลาวาฬไปเจอเฮลิคอปเตอร์เสียงดังตกใจทำพิธีก่อนเลยจุดธูปไหว้บูชาทะเลนะครับแล้วก็ขอพรว่าวันนี้เดี๋ยวไปเนี่ยก็จะอยากจะได้ภาพ
แต่คุณโตโต้หน้าคล้ายๆคุณดาวนะ อ่ะ
ก็ไปถึงครับแล้ว
นี่ฮะ
ได้จริงๆนี่เป็นภาพจากมุมสูงซึ่งต้องบอกว่าสวยเหมือนกันแล้วก็หาดูยากนักบินโตโต้เนี่ยเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าบินไปที่ความสูงระดับ800ฟุตเหนือน้ำทะเลนะครับแล้วก็ได้พบวาฬบรูด้าจริงนะครับแต่ว่าก่อนจะเจอเนี่ยหาอยู่นานประมาณ1ชั่วโมงเกือบจะถอดใจแล้วอะแต่ในที่สุดก็ได้เจอแล้วก็ต้องบินสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้วาฬเนี่ยตกใจนักบินโตโต้บอกว่าลักษณะที่เห็นเนี่ยจะมีนกนางนวลน่าจะเป็นนกนางนวลจำนวนมากบินมาอยู่ด้วยเพราะว่าวาฬบรูด้าเขาจะรู้ว่าตรงไหนเป็นตำแหน่งที่มีปลากระตักอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวาฬบรูด้าไปตรงไหนก็จะมีนกนางนวลบินตามไปเพื่อจะไปกินปลากระตักแล้วที่เห็นเนี่ยก็จะมีเรือประมงอยู่รอบๆไปจับปลากระตักเพราะว่าถ้าเจอวาฬบรูด้าคือต้องเจอปลากระตักจำนวนมาก
ตามวาฬบรูด้าเพื่อมาจับปลากระตัก โอ้ เป็นบรูด้านำปลากระตักเป็นชี้จุดปลากระตัก
ใช่ใช่แล้วนะครับนี่แหละก็เลย
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ
เนี่ยถือว่าเป็นภาพที่
ป่านนี้ที่เพชรบุรีคนแน่นแล้วเนี่ยอยากจะไปดูบรูด้า
คึกคักมากนะครับ
นี่ฮะ นี่เป็นภาพจากฝูงบินครอบครัวข่าวนะฮะถึงแม้ว่าจะต้องจุดธูปก็ตามที
เป็นภาพมุมสูง
ถูกต้องฮะ อ่ะให้ท่านผู้ชมดูแล้วมาดูมุมล่างนะฮะ ไม่แน่ใจว่าพันตรีประจักษ์ได้จุดธูปหรือเปล่า
อันนี้ภาพจากใคร
แต่เป็นภาพที่คุณติ๊กเจษฎาพรผลดีส่งมาให้นะฮะ
นี่
ให้ผมนี่แหละ
แทบจะกระโดดไปกอดกันเลยนะเนี่ยกับวาฬบรูด้าเนี่ย
ภาพที่เห็นเป็นวาฬบรูด้าขึ้นมากินปลาซึ่งก็คือปลากระตักนี่แหละ
ครับ
ในระยะใกล้มาก อ้าว
ใจนะ ลมจะเปลี่ยนทิศหรือเปล่า
อ้าวนี่พันตรีประจักษ์
ภาษาชาวเรือเขาเรียกลมบน
Navigator
ใช่ใช่แต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่า มันตามป่ามา
ยังไม่ถึง
นี่ฮะ ไหนฟังเสียงอีกทีสิ
ให้เข้าสู่เที่ยงวันนะครับ ในช่วงนี้คือช่วงประมาณกลางเดือนกันยายน
เฉพาะตรงนี้
2553 ครับ
ว่าช่วงฤดูนี้มันจะ
กับที่นี่ อ่าวไทยตอนใน
คล้ายๆว่าเป็น มรสุมตะวันออกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
วาฬบรูด้าครับ และ
ลมจะเปลี่ยนทิศหรือเปล่า
มา
ภาษาชาวเรือเขาเรียกลมบน
Navigator
ใช่ใช่แต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่ามัน
คุณติ๊กอุตส่าห์ส่งมาผมก็ส่งต่อให้นะฮะท่านผู้ชมที่สนใจรอดูได้ในรายการ Navigator ออกอากาศวันหยุดนักขัตฤกษ์ช่วงเดือนธันวาคม ซึ่ง Navigator วาฬบรูด้า เป็นส่วนหนึ่งของการจับตาดูพฤติกรรมของสัตว์ป่าชนิดต่างๆเช่นนกเงือกรวมฝูงการรวมฝูงของกวางการลงโป่งของช้างป่าและก็แน่นอนฮะบรูด้าที่มาปรากฏในอ่าวไทย
โอ้โห
พันตรีประจักษ์ที่คนกำลังฮิตกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็คือคุณติ๊กเนี่ยบอกกับเรานะฮะว่าทีมสามารถเข้าไปใกล้วาฬบรูด้าใกล้ที่สุดชนิดประชิดหัวเรือเลยนะฮะ
ดูจากภาพก็รู้ได้
โดยใช้วิธีการทำให้ปลาไว้วางใจ
โอ้
โดยสังเกตจากการที่วาฬเริ่มว่ายน้ำเข้ามาใกล้และวนรอบๆเรือ พันตรีประจักษ์บอกว่าวาฬเริ่มชินแล้วก็ไม่กลัวก็จะจอดเรือนิ่งๆและบันทึกภาพ
อืม
ประจักษ์บอกว่าทำให้วาฬเนี่ยรู้สึกเหมือนเรือเป็นส่วนหนึ่งของทะเล
อืม
เห็นไหม เขาลึกซึ้งไม่อย่างนั้นจะได้ใจพี่สมัยกับวนิดาเหรอ
แหม นึกว่าเป็นวาฬเพศเมีย
เอ้า
มาดูพันตรีประจักษ์ <laughs> นี่เดี๋ยวเขาจะเตรียมออกอากาศแบบเต็มๆคุณผู้ชมรอติดตามได้ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ช่วงเดือนธันวาคมกับรายการ
ใช่ฮะ
Navigator นะครับ
ขอบคุณคุณติ๊กนะฮะที่คิดถึงเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับภาพสวยจริงๆนะฮะยอมรับจริงๆเต็มๆไปดูกันได้
ครับ ขอบคุณคุณ ต้องขอบคุณคุณโตโต้ด้วยภาพเมื่อกี้ก็สวยเหมือนกัน
เอาโตโต้คุ้นเคยกันขอบใจมากโตโต้